โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วย ก็กลับมาเริ่มกับ DVG Channel กันเช่นผมก็เกม Minecraft กันกันมันมีชื่อว่า Five Nights at Thomas ในภาคที่สองกันดีเช่นเคยครับผม อันนี้อะไรนะครับผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ปิดเลยนะครับผม ต่อในคืนสามครับ ทำเวลาดูกล้องวงจรปิดครับผมก็เหมือนเดิมผมก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กล้องวงจรปิดก็ไม่มีอะไรครับ ดูให้ดีครับ กด ไอ ดี ครับ อ๋อ มีอะไร ยังไม่มีอะไรครับผม อ่าไม่มีอะไรครับอ่านี่ก็ไม่มีอ่านี่ก็ปิดประตูเหมือนเดิมครับผม คาเมล่าเติมถ่านด้วยนะครับ อ่าไม่มีอะไรครับ อ๋อยังไม่มีอะไรมากครับเปิดไฟดู <laughs> เปิดไฟดูด้วยนะครับผม อ่า มาแค่ไหนบ้างยังไม่มีอะไรนะผมทุกอย่าง นะครับ ไม่มี อ๋อโอเคครับผมตอนนี้ครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เอร่า นี่คือวิธีเปิดไฟด้วย แคมหนึ่งแคมสองแคมสามแคมสี่แคมห้า อะไรไหม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดูสิมีอะไรไหม ไม่มีอะไรอีกแล้วครับผม แคมเมล่า ไม่มีอะไรนะครับ เราดูเหมือนเดิมครับ แคมหนึ่งแคมสองแคมสามแคมสี่ยังไม่มีอะไรมาเหมือนเดิมครับ เดิม ดี นะครับผมก็ดูให้ดีๆด้วยนะครับ ครับผมดูให้ดีๆด้วยนะครับ ยังไม่เห็นอะไรมาเลยเหรอฮะ ดูสิ ฮ่ายังไม่มีอะไรมาเหมือนเดิมครับ มาป่ะก็มีหนังอะไรมาเลยครับผม นะครับผม ตอน ครับไม่มีอะไรมานะครับ ก็เหมือนเดิมครับยังไม่มีอะไรมาครับผม เอ้ย ทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยโทมัส โทมัสหาย ชีพแล้วไงเว้ยเฮ้ยชีพแล้วไงชีพแล้วไงหายแล้วหายแล้วเฮ้ยเปิดไฟดูดิเปิดไฟดูดิอะไรมาไหม อ๋ออ๋อนี่ไงอยู่นี่เองครับผม หายแล้วกันเดี๋ยวเอ้ย แย่แย่แน่แน่ รีบเปิดไฟดูก่อนเลยดีไม่ดีมันอาจจะมาแถวนี้ก็ได้เอ้ย ไม่มีไม่มีอะไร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 ดูทีนึงดูทีนึง ไม่มีอะไร ทีนึงดูอีกทีนึง ต้องตอนปิดให้ดีๆด้วยเว้ย เอ๊ะเสียงอะไรวะเนี่ยฮะ โอ้โห ชัดเจนเลยมาหน้าห้องแล้วเว้ย ไปได้แล้ว ยังไม่เห็นมีอะไรมา โอ้ยไปได้แล้วขอลอง โอ้ยกูไหว้ละไปเหอะ กูไหว้ละไปเหอะนะขอร้อง ยังไม่ไปอีก ไปได้แล้ว เฮ้ยไหนดูดิไปยังวะ เอ้ยไปแล้วครับผมไปแล้ว เฮ้ยดูให้ดีด้วยดูให้ดี ดูสิเดี๋ยวดีดีไม่ดีมันอีกตัวหนึ่งมันมันอยู่หน้าห้องแน่ๆเลย ดูนะให้หมดเลย ซ้ายขวา ซ้ายหลังซ้ายหน้าขวา เรียบร้อย ซ้าย ขวา หน้า อ๋อยังไม่มีอะไร ดูก่อนดิ ก็ตอนปิดด้วย เอออย่าเพิ่งมีอะไรมานะอย่าเพิ่งมีอะไรมา ซ้าย หน้าขวา แน่นอนมันมาครั้งเมื่อกี้มันมาแล้วนะครับ ซ้ายกับขวาที่สวยนะครับ เฮ้คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับผมผ่านแล้วผมผ่านแล้วครับผม โอ้โหโคตรง่ายเลยครับผมคุณผู้ชม หกหกโมงเช้าถือว่าง่ายมากนะครับ ง่ายมากนะครับผมคุณผู้ชมครับแมปนี้นะครับ ครับผมก็นะครับแมปนี้ก็ถือว่าง่ายพอสมควรนะผมก็ ก็ตามนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมมาเพราะว่าแมปนี้นะผมเป็นแมป ที่ว่าแมปนี้ครับผมก็เป็นคนสร้างเองนะไม่ได้ไปโหลดแมปมาหรืออะไรเลยนะครับ ก็โอเคคุณผู้ชมครับแมปมันก็น่าจะมีประมาณนี้ผมก็โอเคครับก็ ใคร แมปมันก็มีประมาณนี้ผมเพราะว่า ผมเป็นคนสร้างเองเนาะไม่ได้โหลดแมปหรืออะไรมาผมผมก็มีประมาณนี้นะผมก็โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ผมก็โอเคขอบคุณที่ผมก็โอเคครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ครับผม